อ่าเจริญพร จ้าสวัสดีจ้ะ บ้านอยู่กี่คน
ห้าคนครับ
ห้าคนนะมีใครบ้าง
มีพ่อแล้วก็น้องชายแล้วก็ลูกสาวครับ
แล้วก็เราอ่ะอ๋อแม่นะแล้วคุณแม่เป็นอะไรนะ
แล้วก็แม่ เส้นเลือดในสมองแตก
เส้นเลือดในสมองแตก
ฉีกมันฉีก
นะ
เป็นสองรอบ
เป็นสองรอบ
ครับ
รอบแรกเป็นยังไง
อัมพาตครึ่งตัว
รอบแรกเป็นอัมพาต
ปากเบี้ยวอะไร
ปากเบี้ยวแล้วก็อะไร
แล้วก็ก็เดินไม่ได้นอนติดเตียง
ไปอยู่ไปโรงพยาบาลไหม
ไป
ไปโรงพยาบาล
หมอตัวไว้เป็นเดือนนะครับ
อ๋อเป็นเดือนนะก็คือข้างขวาใช้ไม่ได้
ใช่ ครับจะขึ้น
แล้วก็ลิ้นแข็ง
ใช่พูดจะลิ้นแข็งๆทุกวันนี้ก็ลิ้นแข็งอยู่
อ๋อ อืมอยู่ที่โรงพยาบาล ประมาณเท่าไหร่รอบแรก
ก็เป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือนแล้วออกมา
ออกมาหมอให้กลับมารักษาตัวที่บ้านให้เรามาบำบัด
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ถึงเวลาก็หมอก็ เราก็ไปต่อยา
อืม
เพราะเขาเป็นมีโรคความดันพวกอะไรเงี้ยครับเปล่าใช่
อ๋อมีเพราะว่ามีโรคประจำตัวด้วยนะความดันเบาหวานอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ครับ
แล้วแล้วแล้วที่ว่าอีกรอบหนึ่งนี่คือเป็นยังไง
ก็ ล้มเหมือนกัน
ล้ม
ใช่
ล้มไปอ่ะคือหลังจากออกมาแล้วรอบแรก
แล้วมาแล้วจะเริ่มเดิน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 แบบคนไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ได้
อ่าคือหมายถึงว่าก็ฝึกให้แม่เดินได้เดินได้บ้างเลยนะแล้วแกก็ล้มไปอีก
ใช่ครับ ล้มแต่ในหูก็ไม่ได้ยินเลย
ล้มไป รอบสองเนี่ยนะ
ครับหูดับ
อ๋อรอบแรกนี่รอบแรกนี่ยังนี่ปกติใช่ไหม
ได้ยินเราพูดคุยได้ปกติ
อ่าแต่แต่รอบสองเนี่ย
แต่ ลิ้นแข็งแข็งลิ้นเขาแข็ง
เล่นรอบสองนี่หูไม่ยินแล้ว
หูหูไม่ได้ยินเลย
หมอบอกว่าเป็นเป็นอะไร
เขาบอกว่าเส้นมันไอ้นี่ข้างใน ผมก็ไม่เข้าใจ
เป็นไงนะเส้นอะไรนะ
เส้นไม่รู้เขาบอกว่าทางหูมันไม่ได้ยินไปแล้ว
อ๋อมันทำให้หูไม่ได้ยินเลย
ครับผม
อ๋อใช้ใช้เครื่องอะไรไหม
ใช้แล้วเราไปซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ยินซื้อ
อ่าอ่า
ห้า
อ่า
สี่หมื่น
สี่หมื่นอ๋อเครื่องนี้นะอืม
สี่
เราซื้อแบบเครื่องละเก้าพันอะไรเงี้ยครับใช่
อ๋อเครื่องเก้าพัน แต่ก็ไม่ได้ยิน
ก็ไม่ได้ยิน ครับ
อ๋อไม่ได้ยินเลย
ใช้จ่าย
แล้ว อ่า
แต่นู้น เขาพาไป
อ่า
เอาติดไป
สี่
อ๋อไม่มีตังค์ อ่าแล้วแล้วแม่อายุเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบฝา
หกสิบเท่าไหร่รู้ไหม
หกสิบ
ประมาณ
อายุอะไร
อายุอายุ
อายุอายุ
อายุ
มีอยู่สองคน
อายุอายุอายุ
อายุอายุอายุ
แล้วก็นี่พาไป
โอ้แม่อายุอะไร หกห้า
อ่าหกห้านะอ๋อหกหกสิบห้า อันอันนี้คือลูกเรา
ครับ
อยู่ปอะไรครับปสามนะอ๋อปสาม และและเราและเราอยู่นี่ไหมประจำไหม
ไม่ได้ประจำ
ไปอยู่ไหน
อยู่บ้านแฟนนะ
อยู่บ้านแฟนเนี่ย
แฟนใหม่
อ๋อแล้วก็แต่ว่านานๆจะมาเยี่ยมแม่นะ
ก็มาครับถ้าว่างก็เข้ามาถ้าไม่ว่างก็ใช่
ว่าเข้ามาเพราะทำงานอะไร
ขับรถตู้อ่ะ
ขับรถตู้วินนะนะ
ใช่
อ๋อขับรถตู้วิน
แล้วก็เหมาไปต่างจังหวัดด้วยอะไรเงี้ย
อ่า ต่างจังหวัดด้วยนะ
ใช่ครับ
อืมและแกใช้ชีวิตอยู่ได้แล้วตอนนี้
ก็ อยู่บ้านก็นอน
อืม
เพราะเขาทำอะไรมากปวดหัวอะไรเงี้ย
อ๋อทำอะไรมากไม่ได้นะ
ใช่เพราะมือเขาไม่ค่อยนี่
ยกได้ไหมยาย ยกได้ไหมอ๋อยกได้กินข้าวได้ไหมกินข้าวได้ไหม
ได้อะไรได้
กินข้าว กินข้าวได้ไหมอ่า
ได้ แขนเขาค่อย
เป็นมานานยังเนี่ย
นานนะ
นานแล้วนะหลายกี่ปีนะประมาณ
ก็หลายปีแล้วพี่
หลายปีนะ อ่า
ได้ได้ได้เป็นประธาน
เออเออเออ งั้นเดี๋ยววันนี้อาตมามีสิ่งของมาให้นะ
ครับผม
อ่าเอาสิ่งของมา นี่กันนะนี่ อ่า ไม่เป็นไรเอาไว้ไว้ข้างหน้านี่ข้างหน้า นี่เอาข้าวสารนะ อ่าข้าวสาร อ่าข้าวสารสามถุง ข้าวสารเอาไปสี่ถุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีถุงหนึ่งมีถุงหนึ่ง อ้าว ข้าวสารไปห้าถุงนะ อ่าเอาข้าวสารให้ห้าถุง อ่าน้ำน้ำดื่ม อ่าน้ำดื่มอันนี้น้ำดื่ม น้ำดื่มนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำดื่มนะ อ่า อันนี้เป็นไข่ไก่อ่าไข่ไก่สองแผง อ่านมอีกหนึ่งลัง อ้าวมาม่าอ้าวอีกสองลังนะเอามาไว้ไว้ไว้ข้างหลังได้ อ่าปลากระป๋อง อ่าปลากระป๋องสามสิบ อ่าน้ำมันพืช น้ำมันพืชนะ อ่าน้ำปลาซอส อ่าน้ำตาลทรายเกลือ อันนี้เป็นไข่เค็มนะอ่าไข่เค็ม อันนี้เป็นอ่า น้ำพริก อ่าอันนี้เป็นหมูอันนี้เป็นกุนเชียง
ทำไงจ๊ะ
ชอบไหมชอบป่ะ
จ๊ะทำไงอะ
อ่าเอาไปเอาไป อ้าวหมูหยอง หมูหยอง อ้าวปลาหมึกเค็มอ่าขนมนี่อ่ะอ่าขนมไปลูก อ้าวผงซักฟอก นะ น้ำยาล้างจานสบู่ ฟอสไลท์อ่ายาสีฟันแปรงสีฟันนะอ่า
ดีใจ
ฮะ อะไรนะยาย
ดีใจดีใจ
อ๋อ
ดีใจ
อ๋อดีใจดีใจ อ๋อดีใจเลย ดีใจ
ดีใจ
อ๋อดีใจ อ๋อคือคืออะไรอันนี้คืออะไร
ดีใจดีใจ
ดีใจนะ
ดีใจ
อ่าเพิ่มเพิ่มนะ เอาตังมาพันหนึ่ง อ่าเดี๋ยว ยาย สะกิดหน่อยสะกิดหน่อยให้ตังค์ ให้ด้วยแบมือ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  อ่า อ่า เอาไว้ใช้ อ๋อ เอามาอีกพันหนึ่งเอามาอีกพันหนึ่งเอามาอีกพันหนึ่ง
อืม
แกร้องไห้ ร้องไห้ ร้องทีละพันน่ะเอายายยายเราให้อีกพันหนึ่ง เอาเอา เอาดิเอาดิเอาให้ให้ให้ เออ <laughs> จ้ะ อ๋อดีใจดีใจ จ้ะเดี๋ยวไปก่อนนะ
ครับ
ครับครับครับไปก่อนลูกอ่า ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ
เออแยกกันอยากไปเอาเขาไปได้
อ่า
นี่ยังไงไปเอา
อ่าจ้ะจ้ะ
ครับ